วันนี้เรียบร้อยครับแสดงความยินดีการจัดส่งไอเทมเป็นที่เรียบร้อยเนาะ น้องๆ คนไหนนะครับที่ต้องการจะซื้อรหัสฟีฟายหรือว่าต้องการที่จะขายรหัสฟีฟายนะครับผมแล้วก็ยังไม่มีเพจดีๆ พี่มีเพจมานำเสนอครับกับเพจโซนเกมนะครับผมเพจนี้นะครับผมรับรองเลยการันตีนะครับได้จริง 100% ไม่เกรียนนะครับผมและที่สำคัญนะครับรหัส ID ที่นี่ราคาเป็นกันเองมากนะครับอย่าลืมนะครับผมพี่ขอฝากเพจนี้ไว้ด้วยล่ะส่วนลิงก์นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะ เอาละครับผมก่อนอื่นพี่ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีชาวกรีน่าฟีฟายที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วอยู่กับช่อง 1998 เซรีเยเกมบาร์ฟักเกอร์กับพี่เน็กคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากมายครับเป็นการแจกโค้ดประจำสัปดาห์อีกเช่นเคยรวมไปถึงนะครับในส่วนของกิจกรรมของสายฟรีที่จะมีการอัปเดตและเข้ามานะครับและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นรวมไปถึงกิจกรรมใหม่ๆที่เข้ามาด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก่อนที่เราจะไปชมคลิปนี้กันใครที่อยากรู้ในส่วนของรีวิวสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นหน้านะครับสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับที่คลิปนี้นะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตัวไอและก็ท้ายคลิปอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็ใครเอาโค้ดไปก่อกันอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าได้หรือไม่ได้นะครับผมมาเราก็เข้าเรื่องกันก่อนเลยดีกว่าครับก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นั่นเองนะครับผมมาเราก็อยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับเปิดมาได้ก็เจอกิจกรรมในหนึ่งเลยนะครับนี่เลยฟื้นคืนตำนานอสูรกายนักรบคาบุกินี่ครับผมสำหรับกิจกรรมนี้มีน้องๆหลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่9เพชรก็สุ่มได้แล้วง่ายเกินอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะง่ายจริงหรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็เป็นปืนใหม่นะครับเป็นปืนใหม่ skin ปืนใหม่ที่เข้ามานะครับสามารถเข้าไปซื้อได้ที่ร้านค้าเลยนะครับรวมไปถึงกิจกรรม อันนี้อยู่ในตู้สุ่มโก Lucky Royale นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกิจกรรมสายฟรีกันก่อนเลยดีกว่าครับก่อนที่จะไปแจกโค้ดสำหรับกิจกรรมสายฟรีที่จะมีนะครับอย่างแรกเลยสำหรับ login รับเลยนะครับสามารถรับแล้วรับได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไปจนถึงวันที่ 14 เลยนะครับนี่เดี๋ยวพี่ขออนุญาตกดรับไปก่อนเลยครับรวมไปถึงนะครับนี่ชวนเพื่อนกลับมานะครับชวนเพื่อนกลับมาจะกลับมาอีกครั้งนะครับผมรับรองครั้งนี้นะครับเขาบอกว่ามีโอกาสที่จะได้เพชรมากกว่า 30,000 เพชรนะครับและที่สำคัญกิจกรรมจะเข้าในวันที่ 15 นะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะทำยังไงนะครับสำหรับกิจกรรมชวนเพื่อนกลับมานะครับผมและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับสำหรับสายฟรีนะ login ครบ 5 วันรับ skin มีดไปเลยนะครับผมกิจกรรมนี้ใกล้จะเข้ามาแล้วแหละเดี๋ยวเราต้องรอดูอีกนั่นเองนะครับในส่วนนี้นะครับเราจะไปกิจกรรมที่มันเข้ามาใหม่ล่าสุดกันก่อนเลยนะครับสำหรับน้องๆหลายคนบอกนะครับนี่ฟื้นคืนตำนานอสูรกายนักรบคาบุกิเย็ดเค เขาบอกว่าสุ่มโคตรง่ายง่ายอย่างงู้นง่ายอย่างนี้ง่ายอย่างนั้นนะครับแค่39บางคนก็ออกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าได้ง่ายหรือยากถ้าพี่ยากนะ <laughs> จะตีปากให้แตกเลยนะครับคนที่บอกว่าได้ง่ายนะอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยสำหรับคนที่เล่นกิจกรรมนี้แล้วได้ง่ายหรือได้ยากนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันครับที่สำคัญเนี่ยมันมีหินนำโชคให้เราฟรีด้วยนะตรงที่หัวพี่บังนะครับเดี๋ยวพี่จะคลิกก่อนอ๋อนี่เลยนะครับเขาจะบอกว่าเพิ่มโอกาสปานกลางบวกโอกาสปานกลางคืออะไรเย็ดเคโอเคเราจะจัดเลยนะครับในส่วนนี้มันจะมีแบบธรรมดา39เพชรกับพิเศษ59เพชรเราจะจัด59ก่อนแล้วค่อยมาคุยกันดูซิว่ามันจะได้ง่ายหรือเปล่ามา59เพชรจัดไปครับกดยืนยันครับโมเยเคยังไม่ออกไหนบอกว่าง่ายอะโดเดี๋ยวเรากดหินนำโชคอีกสักครั้ง19เพชรปุ๊บโอเคกดแล้วเกิดอะไรขึ้นมีโอกาสน้อยกับโอกาสปานกลางอะไรวะทุกคนอ๋อโอเคโอเคอีกครั้งหนึ่งเอาแบบให้มันโอกาสมากอ่ะมันไม่มีบอกอ่ะทุกคนมันต้องกดสุ่มก่อนหรือเปล่าเนาะโอเคเดี๋ยวเราเอาธรรมดา39เพชรละกันกดไปครับได้มาเป็นกางเกงนะยังคุ้มอยู่นะครับกางเกงตัวนี้เฟี้ยวนะครับทุกคนบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวนะโอเคเดี๋ยวเราใช้หินนำโชคต่อนะครับปึ๊บดูสิมันจะเกิดอะไรขึ้นนะเอาโอกาสปานกลางบวกโอกาสน้อยนะครับโอเคอ๋อ พี่นายเข้าใจละอันนั้นมันน่าจะอยู่ในส่วนของปานกลางอันนี้หรือเปล่าโอกาสน้อยจะอันนี้หรือเปล่านะ <laughs> ผิดถูกยังไงต้องขอโทษด้วยนะครับ39เพชรจัดไปโอ้เย็ดเคออกมาแบบโคตรเกลือเลยนะครับมา39ต่อครับดูซิว่ามันจะออกง่ายหรือออกยากนะครับได้มาเป็นกระเป๋านะครับแล้วถ้ากดอันเนี้ยกดอันนี้ต่อหินนำโชคนะครับดูที่มีโอกาสน้อยและโอกาสปานกลางเหมือนเดิมอะไรไว้ทุกคนกดยืนยันไปโอ้ไม่เข้าใจในส่วนของกิจกรรมเลยนะครับรู้สึกว่าจะงงตึบเดี๋ยวมันมีให้อ่านอยู่นะโอเคไม่อ่านนะขี้เกียจอ่านนะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวเรากดหินนำโชคต่อครับดูซิว่ามันจะมีอะไรมากมันก็เหมือนเดิมนะทุกคนมันก็เหมือนเดิมนะครับเราจะกดไปเรื่อยๆนะจาก 6,000 เพชรพี่นะตอนนี้จัดไปครับเรื่อยๆได้เป็น skin สัตว์เลี้ยงมานะครับเหลือ 5,700 ละกดต่อ ยังไม่ออกนะครับทุกคนมันยังไม่ออกนะโอเคกดต่อยังไม่ออกนะครับไหนมันบอกว่าได้ง่ายวะทุกคนโอ้ ในที่สุดก็ออกมาแล้วนะครับสำหรับเซตนะบูฝึงอะไรเนี่ยหลานนะครับไม่รู้ว่าเซตนี้เนี่ยพี่มีแล้วหรือยังนะครับผมมาเอาแบบ39มั่ง39มั่งว้าวได้กล่องโลกโลหิตนะครับผมกดต่อโอ้ได้ skin ฝัดช่วย skin สัตว์เลี้ยงนะครับผม <laughs> ซ้ำแล้วนะมันมีแล้วนะครับผมมาเริ่มรู้สึกว่าของเริ่มจะแลแล้วนะครับผมโอ้กดไปกดไปกดไปกดมารู้สึกว่าเพชรจะหมดตัวแล้วนะครับทุกคน <laughs> โอ้กดเพลินเหลือเกินยังไม่ออกเลยทุกคนสำหรับเซตนี้ยังนะครับออกเป็นกระเป๋านะครับผมของรางวัลเมื่อไหร่มันจะออกนี่ของรางวัลมันจะมีนี่โอ้โหระดับตำนานจะได้เป็นเซตนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้ออกในเซตนี้นะเป็นรางวัลใหญ่แล้วก็ธรรมดาเนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะจัดกันต่อนะครับดูที่ว่า 1,000 เพชรของพี่เนี่ยมันจะมีโอกาสได้หรือเปล่ายังไม่ออกว่ะทุกคนยังไม่ออกยังไม่ออกได้เสื้อมาธรรมดาครับกดย้ำๆไปกดย้ำๆไปทุกคน มา56เพชร59เอามันไม่ได้เดี๋ยวมันจะเกินเศษนะครับ39พอโอเคสรุปว่ามันก็ออกยากอยู่นะครับบางคนที่บอกว่าออกง่ายเนี่ยไม่รู้มันง่ายยังไงนะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปจัดกันต่อในส่วนของตู้สุ่ม Lucky Royale ใหม่นะครับในส่วนของชุดใหม่ดูซิว่าวันนี้พี่แม่งจะเกลือตลอดหรือเปล่านะครับน้องๆมาต่อกันเลยครับตอนนี้มีบัตรอยู่47ใบเราเอางบแค่47ใบเท่านั้นพอสำหรับเซตผู้ชายตัวนี้ดูดีว่าจะได้หรือจะเกลือนะครับมา10เพชรครับ10ใบจัดไปเย็ดแค่กล่องไม่ทองครับทุกคนกล่องไม่ทองอย่างนี้รู้สึกว่าจะไม่ออกนะครับเฮ้ยเดี๋ยวได้กระเป๋ามาว่ะทุกคนกระเป๋าแบบเฟี้ยวอยู่นะโอเคกดข้ามไปครับ10ใบครั้งที่2ครับยังไม่ทองอโดยังไม่ทองนะครับผมเฮ้ยได้กางเกงมา3วันเท่านั้นว่ะกางเกงมันใช่กางเกงเซตเดียวกับตัวนี้หรือเปล่าเอ่ยโอเคไม่เป็นไรมาจัดต่อครับ10ใบครั้งที่3ครับ มากดข้ามไปกดข้ามไปเลยเยเก้ยังไม่ออกครับทุกคนโอเค10ใบครั้งที่4ครับจะออกหรือไม่ออกมันก็ยังไม่ทองว่ะ <laughs> รู้สึกว่ามันจะไม่ทองเลยนะครับทุกคนกดข้ามไปโอ้โหวันนี้มันจะเป็นวันเกลือโลกของพี่หรือเปล่าวะทุกคนเพราะว่ารู้สึกตั้งแต่สุ่มชุดฟรีเลยนะสุ่มชุดฟรีพี่ก็ยังไม่ได้นะครับหมดแต้มไปประมาณ120กว่าเลยนะครับทุกคนถ้าใครได้ดูคลิปของเมื่อวานคงจะรู้นะครับมา10ใบฟรีครั้งสุดท้ายครับครั้งที่5มาดูกันนะโม มันไม่ทองอะทุกคนมันไม่ทองนะ50ใบยังไม่ออกนะครับผมรู้สึกว่าวันนี้มันจะเป็นวันเกลือโลกของพี่หรือเปล่านะครับโอ้โหดูนะอันนี้บัตรฟรีพี่ยังแบบเนี่ยเดี๋ยวเราส่งอันนี้ให้ดูสัก 3,000 ก็ยังไม่ออกนะสำหรับเซตผู้หญิงนะครับเนี่ยยังไงก็ไม่ออกนะครับโอ้ แบบ เนี่ยเลข lucky อยู่ที่160แล้วนะครับผมน้องๆคือพี่ยังไม่ได้เลยนะครับสำหรับเซตสายฟรีโอ้ไม่รู้ว่าดวงมันจะอะไรขนาดนี้นะครับโอเคเราไปแจกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับเพื่อการไม่เสียเวลาเนาะมันก็นานแล้วนะครับไปที่หน้ากิจกรรมแจกโค้ดเลยครับมาที่หน้าประกาศนะครับแล้วก็แลก item code นะครับคลิกเข้าไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสัปดาห์นี้ทาง GM เขาจะให้โค้ดอะไรมานะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่ขออนุญาตดูโค้ดในกลุ่มก่อนนะครับผมโค้ดนี้ GM ให้นำมาแจกน้องๆเพื่อร่วมสนุกในส่วนของกิจกรรมอีกเช่นเคยนะครับผมมาโอเคเราได้โค้ดมาเป็นที่เรียบร้อยละกรอกตามๆกรอกไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมอ่ะสำหรับโค้ดนะครับผม Z นะครับZ F9 นะครับแล้วก็ Z ต่อนะครับ <laughs> แล้วก็ RL นะครับ RL 5 S นะครับแล้วก็U H นะครับ แล้วก็ 7F นะครับ แล้วก็DU นะ DU MP นะครับผมนี่เลยสำหรับโค้ดประจำสัปดาห์นี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะใช้งานไปพร้อมๆกันเลยนะครับก็แคปได้เลยนะครับหรือว่าจะคอมเมนต์ข้างล่างก็แล้วแต่น้องๆเลยนะครับแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยว่าได้หรือไม่ได้ไปกดใช้งานรหัสไปพร้อมๆกันครับกดตกลงครับเย็ดแค่จังหวะนี้เรียบร้อยครับแสดงความยินดีการจัดส่งไอเทมเป็นที่เรียบร้อยเนาะได้เป็น creator gun box นะครับน่าจะเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนนั่นเองเนาะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกล่องสุ่ม skin ปืนดีกว่ามันอยู่ในห้องแต่งตัวนั่นเองนะครับน้องๆแล้วหลังจากนั้นนะครับก็ อ้าวทำไมมันเป็นหมวกอันนี้เฉยอ๋ออันนี้เพิ่งได้เนาะมาดูที่กล่องนะครับนี่เป็นไอคอนอันใหม่นะครับเดี๋ยวเป็นกล่องอันไหนเอ่ย skin เดี๋ยวมันหาไม่เจอทุกคนปกติพี่จะเปิดจะเจอเลยนะครับไม่น่าจะใช่ตัวนี้นะ อ๋ออยู่ไหนโอ้อยู่ไหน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 นี่เลยนะครับสำหรับกล่อง skin ด้วยกล่อง skin ปืน Creator Gun Box นะครับผมโอ้โหหาตั้งนานเลยนะครับนี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับมันก็จะมี3วันนะครับ2วัน3วันแล้วก็1วันนะครับนี่เป็น skin ปืนแบบของ rare ในสมัยก่อนเลยนะจะไม่ใช่ว่าลูกซองฟงลูกซองไฟ AK ลายมังกร UMP ลายเกชา นี่สกาชมพูนะครับ damage ไม่มีการลดนะ damage แบบเท่าปืนปกติเลยแต่มันไม่มีถาวรนะครับเอาไว้แบบสายฟรีไปเล่นกันนั่นเองนะครับมีประมาณนี้นะครับผมเอาละสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้เหมือนเดิมอย่าลืมนะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกด Subscribe ไว้พี่ด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันสนุกๆด้วยนะครับเอาละสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย